หลังป่วยหนักช่วงสิ้นปีนะคะเริ่มต้นปีนี้ค่ะนักแสดงและพิธีกรคนดังบ๊วย เชษฐวุฒินะคะก็ขอจัดงานฉลองสมโภชองค์พญาวาสุกรีนาคราชที่บางกรวยค่ะถือว่าเป็นงานแรกของปีจะบอกว่าเป็นฤกษ์เป็นชัยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าปลายปีนั้นป่วยหนักเป็นฝีที่ตับต้องเข้ารับการผ่าตัดอาการโดยรวมในตอนนี้ดีขึ้นมากค่ะหมอประจำตัวบอกว่าฝีที่ขึ้นมาตอนแรกก็หดลงแล้วแต่ยังต้องกินยาต่อเนื่องไปอีกหลายเดือนนะคะตอนนี้พยายามทำตามคำสั่งคุณหมออย่างเคร่งครัดเพราะว่ากลัวค่ะว่าจะกลับมาป่วยอีกรอบเข็ดมากเลยนะคะเพราะว่ารอบก่อนใช้เวลารักษาตัวนานที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
หมอก็ล่าสุดเนี่ยหมอบอกว่าฝีที่มันอยู่เนี่ยมันหดลงแล้วก็ยาฆ่าเชื้อที่ให้กินเพิ่งกินจบไปเนี่ยก็ดีขึ้นเป็นการรักษาที่ยาวนานที่สุดในชีวิต
อ้อ
<laughs> ก็นอนโรงพยาบาลตั้งหลายวันเนาะเป็น10 วันเนาะแล้วก็กินยาต่อเป็นเดือนแล้วกินยาไปหาหมอเสร็จปุ๊บก็กินยาต่ออีกรอบสอง
ครับฝีนี่เองนี่มันมีโอกาสที่มันจะแบบขึ้นมาอีกไหมพี่บ๊วยหรือว่า
มันเหมือนลิสีดวงเนาะตัดไปแล้วมันก็เป็นได้อีกทุกอย่างมันเหมือนกันเพราะว่าชีวิตคนเราเคยเห็นคนแบบประสบอุบัติเหตุเขาจะคิดว่าหน้าคนเรามันจะบวมได้ขนาดนั้นมันเป็นแบบนั้นแหละครับเชื่อว่าเป็นแบบนั้น
ทุกวันนี้มันเล็กลงเยอะไหมคะพี่
เล็กลงฝ่อไปเลยครับ
อ๋อฝ่อไปเลยหายไปเลยไหมคะ
ใช่ ก็ฝ่อไปเลยแล้วถ้าเกิดเราไปใช้ชีวิตที่มันแบบ อะไรต่างๆเหมือนเดิมก็อาจจะเป็นไปได้อีก
ยังไม่ทราบนะคะว่าฝีที่ตับนี่มีสาเหตุมาจากอะไรค่ะแล้วก็ยังมีโอกาสกลับมาเป็นได้ตลอดเวลานะคะพี่บ๊วยเขาเลยปรับเรื่องวินัยในตัวเองค่ะทั้งการเลือกกินอาหารพยายามกินอาหารที่สะอาดพักผ่อนให้เพียงพอและที่สำคัญนะคะก็คือพยายาม balance ชีวิตในการทำงานไม่ให้เกิดความเครียดจนเกินไปค่ะ
ตระกูลใหญ่ ใน